น่ากินไหม เดี๋ยวขาด
นั่งสิ มันต้องลงแบบนี้ มันก็ยังจะไม่เห็นหัว
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพอกันแล้วครับสองสาวโซแซ่
โจเซ ฟ
บ ตอนนี้ลงเถอะ
อ้าวอยากกินมือเหรอเอาข้าวแล้วก็ไม่มีข้าว
มาจ้าพี่น้องกินข้าว ทอดปลาส้ม กับปลาทอดหมูสามสั้นเอ้ยย่างหมูสามสั้นตำทั่วจ้า
ย่าง
เอาอะไรมองหาอะไรน้ำปลาเหรอ
เดี๋ยวก่อน
นี่ มาเด้อจ้ามาเด้อ มันบ่เห็นเหมือนพี่น้องไล่นี่ ทางมันเนาะ
หัวมันขาดน่ะ
สถานที่ห้องบ่อำนวยพี่น้อง
โอ้ยแม่
มันถอยไปอีกก็ไม่ได้นะ สุดละ
ต้องจะถอยเก้าอี้ ถอยโต๊ะ เห็นแนวกินปะ
โอเคป่ะ เห็นเนื้อกินป่ะ
เห็นอ่ะ โอเค
<coughs> พาด เข้ามาโอนตนพี่น้อง วันนี้กินข้าวเจ้าจ้า
อันนี้ไอ้ที่ว่าเขาให้บางงาน
จ้าแฟนคลับให้มาพี่จุ้ยหรือพี่นุ้ยอ่ะ
เหรออ๋อ น่ารักมากเลยได้กินแล้ว
จุ้ยหรือนุ้ย
แล้วก็ได้กินแล้วนะคะปลาส้ม
ก็รอไว้พวกเธอ ขาดนางน้อยค่ะนางน้อยไม่ว่างจ้ะ
ยังน้อยอดจ้ะ
นางน้อยมาไม่ได้ นางน้อยติดหำลืมเพื่อนลืมฝูงไปแล้ว
นางติดหำตลอดปี
กระดาษ ข้างล่างมันร่วง ปลาส้มอร่อยเนาะ
แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งนัว
กุ้งจ่อมฉันกินไปแล้ว
ก็ได้กินแล้วนี่กุ้งจ่อม ได้กินอยู่
อาหารเดิมๆค่ะเพิ่มเติมที่ความสวย
อันนี้เป็นกุ๊กไก่และเจนี่คือเพจเต็มโต
เจนนี่ที่ค่ะ <laughs> ขโมยของกุ๊กไก่มาใส่
อืม
เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวนางได้ยิน
อืม ฉันจะไปบอกนางนี่แหละ ฉันสนิทกับนาง
สายนางเยอะนะกุ๊กไก่ ว่าไงจ้าแบ็คพลีส you wanna join
เบคแฮม
นี่ต้องกินกับปลาทอดเอ้ยปลาส้ม ระวังก้างนะปลาส้มปลาตะเพียนก้างมันเยอะ
อันนี้ก็เรียกปลาตะเพียนเหรอ
ที่ว่าน่าเป็นปลากระเพียน
เขาเป็นปลาทับทิมเหรอ
ปลาทับทิมมันก็คล้ายปลานิล
อืม
แต่มันสีแดง เริ่มกินผัก
ว่าจะไปเอาปลาร้าที่ว่า จะไปที่เพชรไม่ได้เอาไม่ได้ผ่านมาสักที
บ้านค่ะ
ปลาร้าที่เคยซื้อมาประจำอะ ปลาร้าโหน่ง สารคาม
อร่อย
อืม
ชอบแบบเป็นตัวที่เราซื้อมาเป็นกระปุก
นั่นแหละ ก็มันเป็นเมืองโทนทน ไม่ได้ไปสักที
ผ่าตัดตั้งข้างบนตรงนี้ก็ได้นี่ มุมนี้นี่หลบกล้องหน่อย
คริสต์มาสไปเที่ยวไหนกันจ๊ะ
คริสต์มาสไปไหนกินไก่งวง
ก็คงได้กินไก่งวงเหมือนกัน
แล้วก็กินไข่งวงไม่ต้องกินไก่กินไข่งวง
อืมมันขาย
กินไข่พี่เลียม
ฉันกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
นางน้อยคงจะได้เจอกันไม่คริสต์มาสก็ปีใหม่จ้ะ
อืม
ใครที่เป็น FC นางน้อยอ่ะรอก่อนนะจ๊ะ
อืม คงคริสต์มาสละมั้งนางกลับมา
นางไม่ว่างนางปิดหำ
กินอย่างเดียวจ้ะ กินข้าวเช้าตอนบ่าย 3พี่น้อง
โอเคไหม
อืม ก็โอละ
ไม่โอก็ต้องโอมาบ้านคนอื่นมันต้องโออยู่นะ
ก็ต้องทำใจอะ ไม่กล้าติ
อืม ตีไม่ได้
เขาไม่กินข้าว
<laughs> ตีตีนี่คือ ยกจานหนีเลยนะจ๊ะ มาที่นี้ให้ชมอย่างเดียว
อืม
แซ่บพวกเราพี่น้อง
ผสมแซ่บแซ่บ
อืม มันเปรี้ยวกำลังพอดีสำหรับเรา
อืมใช่ อืมเดือนหน้าคอนเสิร์ตคาราบาวไม่ใช่เหรอ
เกม
อืมอืม คาราบาวมา
ที่ไหน บิโต
เคมบริดจ์
ฮะ
เอา5 บาท เห็นเขาขาย ตั๋วกันในออนไลน์ไงพอละ
อืม
พอมันหลายผล สิบบท
ที่จะยังไง
ไม่ได้หรอก
มันจะโตเร็ว
อืม ไปก็แบบจัดใหญ่เลยนะ บัตรใบละ50 ปอนด์
ๆแพงอยู่นะ
ใครอยากไปดูอะ
50 ปอนด์นี่แพงเนอะ
ก็มาทั้งวงมั้งคิดว่ามาทั้งวง ถ้ามาคนเดียวก็ไม่แพงมากหาสิ ใครจะไปเจอคาราบาว ใครอยากไปดูคาราบาว ใครอยู่อังกฤษนะฮะ
อืม
ก้างลาย ถึงแน่ เห็นไหมถ้าย่างจะอร่อยกว่าทอดเนี่ยมันหอม หอมกระเทียมหอมพริกไทย ตุ้มหูนี่ได้จะได้มา
มันหลงยิงยาก
อืม จะดีเนาะหญิงย่าหล่อน
อันนี้ของกุ๊กไก่อันนี้ของยิงยากให้มา
อืม ว่าจะยืมใส่ไป งาน gala dinner อ่ะ กลับบ้าน กิน ชอบกินที่มันมันอ่ะ นะ
เอาไหมล่ะจะไม่ได้เอาเข้าไปเก็บไว้ในธนาคาร กะไว้รอไม่ต้องเอาเข้าแบงก์หรอก
ก็ไว้ก่อนก็ได้
เอาตัวนั้นจะเอาตัวนี้
ค่ะ
ค่ะนี่หมายถึงว่าเอาหรือไม่เอา
อิ่มแล้ว เนี่ย กินหัวมัน อืม หัวมันมัน ตรงท้องมันยิ่งมัน
อืม ท้องปลามันอร่อย
อืมมากินตรงนั้นแหละ ผักอันนี้ทำไมที่ว่าเขาไปทอดเหมือนชะอมหรือยัง
ไม่ใช่อันนั้นเป็นนักเก็ตอันนี้มันเป็น
เนี่ย นี่ไม่ใช่หรอ
watercress คนละอย่าง
ร็อกเก็ต
แต่กลิ่นมันคล้ายๆกัน rocket มันจะเป็นใบสอยๆ
อืม
อันนี้ใบกลม
อันนั้นนะทอดมาออกคนหืนอร่อย อืม เหมือนกันคล้าย
กลิ่นมันคล้ายกัน
อืม
นี่ล็อกเก็ตมันจะเป็นแบบนี้
อืม กลิ่นหืนคือกันเหรอ
มันรวมมา
อืม
เอาอีกข้าวไหม
บอ อิ่ม ที่เบิร์ดนี่
แต่ก็เริ่มอิ่มแล้ว <coughs> จะไดเอทแล้วพี่น้องเอ้ยจะลดหุ่นจ้ะ น้ำหนักขึ้น8 โล
ต่อไปเจนนี่เราจะทำคลิปกินมาม่าอย่างเดียว
มาม่ายิ่งอ้วน
มาม่าวุ้นเส้นไง ไม่อ้วนหรอก เราก็เปลี่ยนเป็นคลิปเป็นออกกำลังกายแทนสิ
กินสลัดใช่ไหม
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เอาหมูไป
ท้องมันเอาสิจัดการ
กัดแล้วอันนี้หัวมัน โอ้ไม่ มันมากเลย
ไม่สนใจกับปลาร้า
มันดูเค็ม ปลาร้ายี่ห้อนี้เค็ม มันไม่นัว ต้องไอตัวที่ซื้อมาที่ฉันซื้อมาจนเนี่ยมันอร่อย เขาปรุงมาแล้ว อ๋อกินเบิร์ดข้าว
ให้มันหมดแล้วคำเดียวเอง
จุกอ่ะ
คุณข้าวคุณน้ำ
เกิดไปเป็น ว่าจะให้หล่นตำ ปลาอะไรนะปลาสับปลาร้าสับไว้ให้กินที่ร้าน
เดี๋ยววันนี้เย็นนี้สับให้
ไม่มีปลาร้าไม่มีนี่
ก็ปลาร้าอันนี้แหละ เป็นตัวนี้แหละ
มีเหรอ
มี ผมจะสับให้ไปกินที่บ้าน
กินที่ร้านป่ะ
นั่นแหละ
เยี่ยมงาน ขอบคุณค่ะอิ่มแล้ว
ได้พอดี เหลืออยู่เหลือทำปลาร้าสับได้อยู่
อิ่ม
หมดมา
หมดสิ
เก่งจังเลย
เก่งมากเลยอ่ะ
ฉีกปลาแดกก็หน่อย
บอกวันนี้ไม่เอา
หลุนหานิ้วแล้ว
เอาให้เบิร์ดเนี่ย จะได้ เดี๋ยวฉันช่วยกินหาง พอละ แบบแห้ง โอ้ย
แซ่บเนาะกินกันโดนกินข้าวเจ้าก็แซ่บ
เซมบริที่นี่ไอ้ข้าวที่ว่าฉันกินประจำที่ว่ากระสอบใหญ่ๆก็ไม่มีได้แปลกแถวบ้านฉันมีหมดนะ โทนต้นก็ไม่มี แถวบ้านฉันก็มีขนาดเซมบริเหมือนกันทำไมมีก็ไม่เข้าใจ
มี FC บอกว่ามีหอยแครงขายที่เมอริสันเป็นแพ็ค3 แพ็ค 10
โมริสันอะถามจริง
หอยแครง แต่บ้านพิลาตีน
อ้าวเหรอ
อัน FC มันคอมเมนต์มาบอกที่เมอริสันมีอยู่พี่เจนนี่3 แพ็ค 10% เดี๋ยวต้องไปดู
อืม
อยากกิน ตำหอยแครงหรือว่าหอยแครงจิ้มน้ำจิ้มหรือว่าเมี่ยงหอยแครงอย่างนี้เนาะ
หอยแครง
อิ่มแล้วพี่น้องไปเด้อปะเนี่ยกินเล่มมันนี่
หรือว่าจะมีจริงๆก็คงเป็นหอยที่เราเก็บมากันหรือเปล่า
จะเล่มหัวป่าเด้อ สงสัยมันหอยไทยป่ะ
หอยขาวอะ หอยแครงฝรั่งอะ
หอยแครงฝรั่งมันไม่หวานมันหอยบ้านเรามันไม่มีเลือด
มันไม่มีเลือดอืม
มันซีด
หอยทะเลหอยแครงทะเล
ไปแล้วจ้ะพี่น้องครับ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe นะครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
love you all bye
จุ๊บจุ๊บ อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า
อย่าเบิ่งนมเด้อบ่ได้เบิ่งนมตาต่อเด้อ